ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง ของ98พารวยปอแหล่พารวยและ หนุ่มสวนยาง channel กันนะครับ เอาครับผม วันนี้จะพาไป ติดตามสาวลาวกันต่องวดเลยพี่น้อง FC ต่อวันต่องวดกันเลยนะครับ ของสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 25 กยกันนะครับ2566กันเด้อ ครับ วันจันทร์ที่ 25นะครับ กับลาวพัฒนากันนะครับลาว พัฒนากันนะครับ กับลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยางเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยาง นะครับผม หนุ่มสวนยางนะครับ ก่อนที่พี่น้อง FC จะไป เบิ่งของวันจันทร์นะครับ มาเบิ่ง ผลออกนะครับเลข6ตัวมาตัวใดกันแน่นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ ผลออกเลข6ตัวนะครับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่22ที่ผ่านมา คือเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง FC ผลออกหวยลาวเลข6ตัว884706 884706นะครับ เลข3ตัวก็706นะครับ706เลข2ตัวล่างก็47นะครับ47นะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับของ หลักฐานของพ่อแหล่นะครับของสวนยาง โอ้ประธานโทษนะครับเด้อ นะครับ ของหนุ่มสวนยางเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรนะครับเอามาเบิ่งกันนะครับ ของหนุ่มสวนยางนะครับพี่น้อง FC หลักฐานนะครับหลักฐานของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพี่น้อง FC ของวันศุกร์ที่ผ่านมา ให้เบิ่งไปนำนะครับพี่น้อง FC เบิ่งควบคู่กันไปนะครับ ครับพี่น้อง FC กันนะครับ เอา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ของหนุ่มสวนยางให้วิ่งรูดบนล่าง9กับ0นะครับ9กับ0เข้าที่0นะครับ0บนนะครับนี่ครับพี่น้อง FC เห็นกันบ่ครับเห็นกันบ่นี่0บนนะครับ0บนนะครับ แต่จับคู่70นะครับก็มา70อยู่ <laughs> แต่ว่า06บ่มีนะครับ จับคู่ข้างล่างออก47นะครับ จับคู่แล้วนะครับ ของหนุ่มสวนยางบ่เข้านะครับเข้าแต่เลขวิ่ง0บนนะครับ0บนเห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับ0หลัก10นะครับหลัก10บนนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC คือ ผลออกนะครับเบิ่งเปรียบเทียบใช้กันนะครับว่า วันที่22ของหนุ่มสวนยาง เขาว่าเขาแต่เลขวิ่งครับผมนี่เขาแต่เลขวิ่งนะครับเนาะ เลขวิ่ง0 0บนนะครับสรุปแล้ว ของหนุ่มสวนยางแตกแต่เลขวิ่งเด้อพี่น้องแตกแต่เลขวิ่งกันนะครับที่นี่มาเบิ่งกัน นะครับมาเบิ่งกัน ของหนุ่มสวนยางเมื่อวันจันทร์ที่25ที่จะถึงกัน ที่25นะครับที่25กันยายน2566กัน หนุ่มสวนยางให้วิ่งรูดนะครับวิ่งรูดคือเก่าเด้อวิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูด บนล่างกันนะครับ บนล่างกันนะครับ หนุ่มสวนยางให้วิ่งรูดบนล่าง นะครับวิ่งรูดบนล่าง1กับ2ส่วนแล้วพี่น้อง FC 1กับ2นะครับวิ่งรูด1กับ2กันนะครับ1กับ2หนุ่มสวนยางเด่นที่2นะครับเด่นที่2เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งครับเลขวิ่งสำหรับสายวิ่งสายรูด นะครับจวดจาดกันไปรวดนะครับ เอาปล่อยกันไปแล้วพี่น้อง FC บ่ต้องรอนะครับบ่ต้องไปกดรอ ตัวนั้นตัวนี้ให้ไปช่วง เย็นๆกันดอกพี่น้องบ่ต้องรอมีกักมีเกิกกันไปกันรถพี่น้อง หลังจากหวยออกปุ๊บกะ ไปกันปุ๊บปั๊บรถนะครับ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้เปรียบเทียบกัน นะครับ เอานะครับ วิ่งรูด1กับ2จับเด่นที่2หามาเบิ่งจับคู่ นะครับ หนุ่มสวนยางจับคู่ให้ทั้งหมดก็6คู่คือเก้านะครับ6คู่นะครับ18นะครับ18เด้อ นะครับ พี่น้อง FC นะครับ19นะครับ19 19แล้วก็110นะครับนี่ครับ18 19 10นะครับ มา1นะครับเด้อ เอาที่นี่ มา2ตัวเด่นนะครับ28 29 20นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลมี6คู่กันนะครับมี6คู่กัน นะครับ เอาที่นี่หนุ่มสวนยาง เน้นให้นะครับเน้นตัวใดล่ะนะครับ เน้นกันที่อ้าว นะครับ28นะครับ28กับ29นะครับ28 29เด้อพี่น้อง FC นะครับ28 29นะครับ เพราะว่าส่วนมากนี่2กับ2 2กับ8 8นี่จะมาดูกว่าหมู่นะครับพี่น้องแล้วก็1นะครับ1 9 0นะจะหมุนเวียนกันอยู่นี่แหละพี่น้อง FC นะครับ สัปดาห์เมื่อกี้นี่ครับติด7นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาติด7สัปดาห์นี้อาจจะมา2จันทร์พุธศุกร์กันก็ได้พี่น้อง FC อ่ะ นะครับ นี่ครับเอาเบิ้งควบคู่กันนะครับพี่น้อง FC เบิ้งควบคู่กัน กับผลงานของ หนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยาง นะครับเขาเลขวิ่งนะครับของเก่านี่ของใหม่นะครับ9กับ0เขาเลข0นะครับงวดนี้1กับ2เด่นที่2กันนะครับ จากนั้นเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับ เอาให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ ขอให้พี่น้อง FC พิจารณาในการรับชมนะครับชอบค่อยเอาเด้อพอชอบกับพาน นะครับเป็นแนวทางกันนะครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคหมานกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี